สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ครบครันเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนต้อง เอ เจ
มาพบกันในช่วงที่สองของรายการครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า
ค่ะ
Purr Cat Cafe Club ครับซึ่งที่นี่
ใช่แล้ว
ถือว่าเป็นชุมชนของคนรักแมวใครรักแมวต้องไม่พลาดที่จะมาที่นี่
ใช่ค่ะคุณอาคะแล้วร้านนี้นะคะไม่ใช่ร้านของใครที่ไหนเลยเป็นร้านของนักแสดงสาวนะคะ
อืม
น้องเพชรค่ะ รัตนารัตน์ค่ะน้องเพชรน้องพลอยฝาแฝดอ่า
อ๋อ โอ้
เห็นไหมเราคนกันเองคนในวงการนั้นเลยคุณอา
อือหือคนกันเองกับอาเหรอ
แต่ก็ คนกันเองคนกันเองในวงการเดียวกันค่ะ
<laughs> อ๋อ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมน้องเขาถึงได้หันมาเปิดเป็นแบบคาเฟ่แมวเหมียว อาจจะต้องต้องต้องรักแมวแน่นอนแล้วล่ะ
อ่าแน่นอนแน่นอนแล้วที่อาบอกว่าร้านเนี่ยนะ
ค่ะ
ชื่อ Purr Cat Cafe
Pearl Cat
Club เพอมาจากคำว่าอะไร
Pearl ไม่ใช่ Pearl ใช่ไหมคะ
เพอ
Pearl เหรอคะ
เออ
เออนั่นสิอยากจะรู้จังเลยอะ
อาก็
Pearl Pearl
นี่ เสียงมัน มันครางอยู่ในลำคอของแมวอะเวลาที่เขามีความสุขอะเวลาเราเกาคอแมวนี่ชอบเกาคอนะ
ค่ะค่ะ
เออ
อ๋อพอเกาคอปุ๊บเขาก็จะมีเสียงครางออกมา
โอ้โหตาหลับพลิ้ม
โอ้ยน่ารักอู้คุณอาว่าไปแล้ว
อืม มีเสียงอยู่ในลำคอเนี่ยเพอเพอเนี่ย
อืมเสียงของลำคอ
ไหน ลองทำดิ
โอ้ มันจะ อย่างเงี้ยสิคะคุณอาเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแมวน้อยๆกันในร้านเต็มไปหมดเลยไปพร้อมกันเลยค่ะ
<laughs> ก็ไปดูดิ
เข้ามาในร้านนะคะคุณอาเห็นไหมคะการตกแต่งร้านนะคะจะเป็นสไตล์แบบยุโรปวินเทจหวานๆน่ารักมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกส่วนของร้านนี้เลยนะคะจะสังเกตได้ว่ามีกิมมิคนะคะเป็นภาพสัญลักษณ์ของแมวเต็มไปหมดเลย
ฮะ ใช่ อือฮึ อ่า
ของอะไรก็เป็นเกี่ยวกับแมวทั้งนั้นเลยน่ารัก
ใช่มีรูปแมวด้วยแต่แมวจริงๆก็ยังมีอีกนะเดี๋ยวเราไปเจอกันแต่ว่า
ค่ะ
บอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าถ้าเกิดอยากมาที่นี่เนี่ยนะครับสังเกตดูนี่สิครับเท้าของเราสองคน
ค่ะ ใช่ต้องเปลี่ยนรองเท้า
นี่ อย่าใส่รองเท้าที่ หุ้มส้นหรือรองเท้าอะไรก็ตามเนี่ยที่เดินนอกบ้านเนี่ยเข้ามานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็น รองเท้าแตะ ใช้ภายในนี้
ค่ะ
แล้วไม่พอฮะต้องไปล้างมือนู่นนู่น
ค่ะ
นะฮะ
ล้างมือถูสบู่
ต้องล้างมือให้สะอาดฟอกให้สะอาดเพื่อฆ่าเชื้อโรค
ใช่
เพราะว่า
ก่อนที่จะเข้าไปเล่นกับน้องแมว
อืม คือ เราไม่ต้องกลัว ว่าเราจะติดเชื้ออะไรจากแมวนะครับเพราะว่าแมวเนี่ยเขาเลี้ยงดูอย่างดี
ค่ะ อย่างสะอาด
ฮะแต่แมวเนี่ย
จะติดเชื้อจากเรา
เขากลัวจะติดเชื้อจากเรามากกว่า ไป
เราไปล้างมือก่อน
อ่า
ล้างมือค่ะล้างมือฟอกสบู่ แล้ว พร้อม
พร้อม
ไปลุยกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ดูสิคะ มาข้างในคาเฟ่แมวแล้วนะคะโอ้ยน้องแมวอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ น่ารักมาก แล้วดูสังเกตดีๆข้างบน มีทางเดินของแมวน้อยด้วย เห็นไหม แคทวอล์ก เนี่ยที่มาแคทวอล์ก ไปเล่นนะ เจอแมวไปเล่นแมวดีกว่า
ที่นี่นะครับก็จะมีขนมแล้วก็เครื่องดื่ม สำหรับคนนะครับสำหรับคนที่รักแมวแล้วก็มาเที่ยวที่นี่ หรือถ้าหากว่าท่านอุ้มเอาแมวที่บ้านของท่านมาเที่ยวด้วยเพื่อมาเจอเจอกับแมวตัวอื่นเนี่ย
เขาห้ามอะไร
ก็สามารถที่จะมีอาหารสำหรับแมวให้ท่านป้อนให้แมวของท่านกิน ซึ่งสำหรับของคนนั้นเนี่ยนะฮะ ก็เป็นพวกนี่แหละครับทั้งเค้กทั้งเบเกอรี่อะไรต่างๆนานาส่วนของแมวก็เป็นอีกชนิดหนึ่งครับไม่ได้กินด้วยกันนะครับแยกโซนกันกินแล้วก็แยกอาหารกินด้วย แล้วถ้าเกิดท่านไม่ได้นำแมวของท่านมาแต่อยากจะซื้อ
นี่คือ สัมผัสผีได้ใช่ไหม
ไอ้ประเภทของแมวที่กินได้เนี่ยนะฮะเพื่อป้อนแมวที่นี่ อ่าเห็นเขาน่ารักป้อนแมวที่นี่ท่านก็สามารถซื้อได้แล้วก็สำหรับโซนนี้เนี่ยแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของครับเจ้าของเบเกอรี่ที่นี่เขาชื่อซัมเมอร์ครับแหมตอนนี้ไม่สนใจเลยนะอ่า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 นั่นแน่พอพูดถึงก็หันมาเลย
ขนม
รับมุกเลยนี่ซัมเมอร์
ได้ไหม
ซัมเมอร์ ซัมเมอร์
งาม
<laughs>
อ่าเป็นไงคะเครื่องดื่มของคุณอา
อ่านี่ไงนี่ไง
คาราเมลแมคคิอาโต้แต่เสิร์ฟด้วยหน้าแมวช็อกโกแลต
ก็นั่นน่ะสิงงงอยู่
เขาอยากจะเซอร์ไพรส์ไงทำสลับ
<laughs> เห็นอันเนี้ยมีคาราเมล
ส่วนนี้เป็นช็อกโกแลตเย็นแต่ว่าข้างหน้าเป็นคาราเมล
เออมันสลับกันเนาะ
เออใช่วันนี้เขาทำให้พิเศษเลยคุณอา
อืม ตัวนี้ก็ หืม
อันนี้เป็นโพแคทบราวนี่อ่ะคุณอาแล้วจานนี้เป็นสโคนค่ะสโคนน่ารักมาก
อืม ฮะ เพอร์แคสโคนแล้วก็
เป็นรูปแมวแล้วก็มีแจมกับวิสวิปครีม
อืม อือหือ
เสิร์ฟ
อ่ะ
ชิมนะคะ
ชิมสิ
อืม
อ่า
ชื่นใจ
อืมเอาอะไรดีอ่ะ
คุณอา เรามาลอง
ลองอะไร
สโคนก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวมันเย็น
ได้
นะคะ
หืม
บราวนี่ค่ะ
อ๋อได้
โอ้ย
นี่ไง
ไม่อยากจิ้มน้องเลยจิ้มแล้วนะคะอึ้ง
เนี่ย
แหมโหวันนี้
หืม
มีความสุขมากๆเลยค่ะคุณอาเพราะว่าสำหรับคนที่รักแมวนะคะและอย่างจอยเนี่ยคุณอาอยู่คอนโดอ่ะไม่มีโอกาสได้เลี้ยงทำงานก็เยอะนะคะวุ่นวายเอาแค่เอาตัวเองจอยไม่รอดเลยคุณอา
นั่นน่ะสิ
อยากจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ คือมันเลี้ยงไม่ได้อ่ะมันไม่สะดวกพอ
ก็มาที่นี่สิอืม
มาที่นี่เลยชอบมากที่นี่นะคะนอกจากจะมีมีคาเฟ่น่ารักน่ารักขนมอร่อยอร่อยนะคะก็มีน้องแมวให้เราได้เล่นได้ด้วยเขาเรียกว่าแมวบำบัดเลยอะสำหรับจอย
เพอร์แคทคาเฟ่คลับนี้ เขาไม่มีปิดครับทุกวันเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเพียงแต่ว่าเวลาปิดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นจันทร์ถึงพฤหัสเขาก็จะปิดสองทุ่ม
อืม
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ดึกขึ้นมาอีกนิดให้น้องแมวเนี่ยได้ได้อยู่ดึกอีกหน่อยนึงก็คือสามทุ่ม ห้าวันนี้ถือว่า เราเริ่มต้นสิ่งน่ารู้เรื่องราวน่ารู้กันด้วย เรื่องเบาๆน่ารักน่ารัก
เรื่องของแมวเหมียว
อืมแต่ว่าเรื่องของหนักๆจัดให้จัดแบบหนักๆไปเลย ในช่วงต่อไปก็คืออาหารปักใต้รสเด็ดเด็ด
โอ้โหจะอร่อยจังหู้ไหมคะ
หนักไหม เอออันนี้ต้องพิสูจน์กัน
นี่เล่นแมวละมุนแล้วเดี๋ยวเราไปทานอาหารใต้รสจัดเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่
ข้ามขั้วเลยนะ
ฮะ
อ่านั้นพักสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ